สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องของการตั้งศาลพระภูมิ ซึ่งได้รับเกียรติ จากท่านพลตำรวจโทสราวุธชลออยู่ ทำพิธีกรรมวิธีการตั้งศาลพระภูมิในครั้งนี้ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการวางศิลาฤกษ์ ท่านพลตำรวจโทก็ได้ทำการอธิษฐานจิตวางศิลาฤกษ์ เพื่อขอความสำเร็จ ในธุรกิจ การงานก็ดีหรือว่า ทางการทหารก็ดี
นิ้วผมนี่นิ้วผมอ่าเข้ามาอีก ครับ
ต่อไปท่านอาจารย์พรเทพก็ได้ทำการ อัญเชิญเสด็จปู่พระชยมงคล ให้มาสถิตณศาลศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อมาปกปักคุ้มครองดูแลรักษา บริวารลูกหลานให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ประกอบกิจธุรกิจสิ่งใดก็ขอพรขอบารมีขอความสำเร็จต่อพระองค์ท่าน วันนี้ท่านอาจารย์พรเทพเทพทองก็ได้ทำการ ตั้งศาลพระภูมิ ณ สถานีทดสอบ และเก็บข้อมูลพลังงานทดแทนกรมการพลังงานทหาร ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ตอนนี้เราก็
ครบแล้วเชิญนั่งเลยครับ ครบแล้วเชิญนั่งเลยครับ
ได้ทำพิธี ซึ่งท่านพลตำรวจโทสราวุธชลออยู่ก็ได้เป็นประธานจุดเทียนชัย มงคลเริ่มพิธีกรรมพิธีการในวันนี้ ต่อไปท่านอาจารย์พรเทพก็ได้กล่าว ขอพรขอบารมีต่อเสด็จปู่พระชยมงคล เพื่อให้พระองค์ท่านมาปกปักคุ้มครองดูแล อาณาเขตและบริเวณณที่แห่งนี้ ให้เป็นที่ แห่งการ
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
เจริญรุ่งเรือง
พระธรรมเจ้า คุณพระสัง
เพื่อให้สถานีทดสอบและเก็บข้อมูลพลังงานทดแทนแห่งนี้ เกิดความสำเร็จ
นี้ และข้าพเจ้า
ในการก่อสร้างก็ดีในการ
มาขอบอกกล่าว
ทำธุรกิจ
พระเพลิง พระพาย
หรือว่าการท่องเที่ยวก็ดี
พระพิรุณ และแม่ธาตุทั้งสี่
ซึ่งอาจารย์พรเทพเทพทองก็ได้กล่าวขอพรขอบารมีต่อเสด็จปู่พระชยมงคล
ดินน้ำ และ เกิดขึ้น นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเทิน สักเค กาเม จะรูเป หิริสิ คารตเต จันตลิเข วิมาเน ทีเป รัตเถ จะคาเม ตารุวนะ
หลังจากที่เราก็ขอพรขอบารมีขอความสำเร็จ ท่านพลตำรวจ โทสราวุธชลออยู่ก็ได้ทำการถวายเครื่องเซ่น ต่อเสด็จปู่พระชยมงคล
จ้า ข้างล่างที่ลงที่
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการ
ตรงไหนก็ได้ก็ตัดทุกที่ทุกอย่างเลยครับตัดทุกอย่าง
แบ่ง ของเครื่องเซ่นให้กับ ผีจรผีตีนโรงตีนศาลนะครับ
ทุกอย่าง
ครับนี่ก็เป็นขั้นตอนพิธีกรรมพิธีการตั้งศาลพระภูมิ ซึ่งท่านให้ท่านเจ้าภาพเข้าใจในเนื้อหาสาระ ในการตั้งศาลพระภูมิในครั้งนี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่าน ทุกคนเทอญ